อ๋อวันนี้ก็มาพากย์เสียง ผมมาจากเอ่อหนองคายนะครับ ผมจะไปผมจะเข้าเมืองในอุดรนะ ผมก็ขี่เอ่อขับลงมาประมาณสักเก้าสิบร้อยประมาณเนี้ยลงอุโมงค์เนาะ แล้วก็รถ ลงอุโมงค์แล้วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความแรงหน่อยเนาะ ก็เราก็เร่งขึ้นมาเนาะปกติ แล้วว่าคุณสังเกตวินาทีที่สามสิบสองนะ สี่ห้าวิมันจะให้ผมเบรกให้มันอยู่เลยเหรอ มันที่ห้ามกลับนะ ไอ สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด เนี่ย สี่ห้าวิ มันจะให้มึงจะให้ มึงจะให้ผมเบรกให้มันอยู่เลยหรือไงอ่ะ อย่าทำนิสัยมักง่ายกันดีวะ อันนี้ก็ภายในวันเดียวกันเนาะ คลิปห่างกันไม่เกินยี่สิบนาทีฮะ แต่ว่าผมอาจจะส-สลับคลิปตัดคลิป ไม่ถูกอะไรเงี้ย โหลดมาไม่ถูกนะครับ เข้าแอปเพื่อที่ที่จะตัดต่อเนาะ เนี่ย ผมนึกว่าเขาจะไปเลนซ้ายเนาะ เพราะว่าเขาตีวงกว้างเนาะ ผมก็จะกลับรถเนาะ ผมก็จะเข้าขวา สุด ผมก็นึกว่าเขาจะไปซ้ายสุด ดูนะ อ้าว อะไรอ่ะ อะไรของพี่เนี่ย อะไร จะมาเบียดทำไม โอ้ย จนต้องถอยให้อ่ะ โอ้ย มันหงุดหงิดครับ ขอโทษด้วยครับผม ที่ โอ้ย